มายังวะ
สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมปลาหมึก
เกมว่ามึงสุดเถื่อน
เราอยู่ในเกมปลาหมึกแล้วเรากลับมาเราอีกคนหนึ่งกลับมาแล้วแต่หายไปประมาณเจ็ดเดือน
<laughs>
ถ้าถามว่าเขาหายไปไหนหายไปเจ็ดเดือน นานขนาดไหนอย่าขึ้นพาไปดู เจ็ดเดือนแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าไม่ทัน
เร็วเร็วรีบมา
เข้าไม่ทัน
ไอ้ไดโนเสาร์อยู่ไหนวะ
กูเข้ามาแล้วไอ้กูมากันหลับ
ไดโนเสาร์อยู่ไหนอ๋อเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่วะเขา ไปแห้วโดนวาร์ปแล้วผมค้างแน่
สาเหตุที่หายไปก็เพราะโทรศัพท์มันกากแล้วก็พังแล้วด้วยก็เลย
แล้วผม แล้วกูแล้วผมเริ่มจาก
ซึ่งได้พึ่งซึ่งได้เครื่องใหม่เมื่อวันที่แปด
เรามาอยู่ที่นี่ ทำไม
มีพันช์
เกมปลาหมึกที่ไม่มีปลาหมึกให้กิน มีพาส
เกมแค่กิน
ออสุ่ม และชิ้นก็ได้ก็คือ player
กูสุ่มไปกูได้เหี้ยอะไรเนี่ยมันได้
<laughs> กระจอกกระจอก เฮ้ยพวกเขาสุ่มแล้วเขาสุ่มแล้ววะเขาได้แล้ววะ
กูกูสุ่มก่อน
player <laughs> ยินดีต้อนรับสู่เกมปลาหมึก Red and Light เว้ย
เรดไฟ
อือหือ
เชี่ยมันยิงปืนเรื่อยๆเลย
ใครมันยิงปืนเล่นวะ
กูกูว่ากูซื้อที่ เออไม่ เจ้า
Let's go let's go let's go อุ้ยอุ้ยมันยิงเล่นกันไอ้เหี้ย Let's go easy ไอ้เบคอน
อ่ะ
ไอ้เบคอนเบคอนไม่โดนไอ้ไง ทุกคนโดนอยู่เวลา
ทำไมทำไมมันเริ่มเร็วขึ้นวะ
นั่นดิ เออช้าๆดีละ ไม่ได้ใครโดนเลยเหรอ โอ้ my god มีแต่คนเก่งไม่ได้ใครโดน
จนวันนี้กูเห็นกางเกงใน
ใครมันยิงเล่นวะ
เออกูรอด
เอ้ยรอดรอดรอด yes
เย้สวัสดีเพื่อน
easy easy
ไอ้เชี่ยคำมันชนกูนักหนาวะนะ หรือมันเป็นการผลักอ๋อไอ้เชี่ยแม่ง
เฮ้ย คนนั้นคือใครกัน
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่แม่งมีผักด้วย หรือว่าทุกเล่นจะมาถึงจุดสิ้นสุด
ทุกคนก็มีผักไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึงกูดูกูส่องกิ่งในตุ๊กตาก่อน
ทุกคนก็มีผักไม่ใช่เหรอ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่คนออนไลน์เดตติ้ง
เป็นคนออนไลน์เด็กดิ้ง
เลโก้ออนไลน์
เชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรต้องไปไหน
กระโดดเล่นน่ะ
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
เอาเบาเอาเบา
อ่ะปีนเล่นดีกว่าปลากลัวสุด epic ปลากลัวในเกมปลาหมึก
กุดหลัก
ใครมันหยิบปืนเล่นวะนี่ ได้อะไรมาเนี่ยเราได้กิ่งไม้
ทำไมกูไม่เห็นได้เลย
ไม่รู้ เราต้องเราต้องทำอะไร
อ๋อเหรออ๋อ มึงต้องส่งไม้ให้คนอื่น แล้วมึงก็จะรอดไปเพื่อน
อ้าวโอเค เอ้ยนี่ เอ้ยคุณผู้หญิง
หรือเปล่าวะ
รับไม้ไป
<laughs>
ไม่เอาแล้วเราไม่ถือไม้
ไม่ก็ยิงกันนักกันหน้า
เฮ้ยมันยิงอะไรกันแต่สงครามโลกหรอวะ
แต่วันนี้แบตกูเหลือสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เร็วเข้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูว่ากูรอดว่ะกูมาแอบตรงนี้
โหดูมันยิงกันดิเลเซอร์ชัด เฮ้ย ใครมันมีไม้อยู่ใครมีไม้อยู่ในมือ
มันจะมีลูกศรสีเขียวขึ้นอยู่อะ
ใครมีไม้อยู่ในมือ
ไอ้เชี่ยกูตกมาตั้งแต่ล่างเลย
ระวังนะเว้ย
เฮ้ยไอ้บอยมันอยู่ไหน
บอย
มันอยู่ไหน
กูอยู่บนพื้นเนี่ยกำลังวิ่งอยู่
เนี่ยอยู่ไหนไอ้เหี้ยมันมากู
เฮ้ยกูเห็นสิ่งมีชีวิตกูเห็นไดโน
ว้าว
ไดโน ข้างหน้ามีไม้ข้างหน้ามีไม้
ใน ในโดซุส
เราปลอดภัยเรารอดแล้วเราปลอดภัย
ปีนก่อนไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยมันปีนไม่ได้เหี้ยเก็บ
easy
เก็บโง่ เก็บ
มีคนอยู่ข้างบนแล้วเขาไม่มีไม้ yes ปลอดภัย ผลักตกลงไปแม่งเลย เออ
แล้วว่าเรารอดว่ะ
เรารอดแล้วแหละ
easy boy
จีจ
easy boy
ี นูบนูบ
จี จี easy run
อุ้ยตกใจหมดเลยว่ามันมีไม้
ผัก ผักแบร
<laughs> มันเล่นอะไร
ผัก วิรอดว่ะเหี้ย
easy ผักผักหมดไม่สนลูกใคร
ตัวทรอยเก
เบคอนนอนแล้วลงไป เกมต่อไปโอ ยินดีด้วยทำให้มันทำให้มันไกล เวลาพักผ่อนแล้ว
กูว่ากูว่ามันต้องมีการทะเลาะเบาะแว้ง
มันต้องมันต้องมีการต่อยกันแน่ๆ
กูมันต้องมีการทะเลาะเบาะแว้ง
แนะนำให้คุณปอดให้คุณปลอมพันธมิตรกับผู้เล่นคนอื่นฝันดีฝันดี เหรอ
กูว่ามันต้องมีการทะเลาะเบาะแว้ง
มันต้องมีการต่อยกันแน่ๆ
ไอ้เชี่ยกูเจอ สิ่งต่างดาวบินได้
ฮะ
ไอ้เหี้ยกูเจอสิ่งต่างดาวบินได้ไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวนะเราจะรอดไหมเนี่ย
หนามเห็นไหมล่ะมันบินไหนแม่มันบินอยู่หน้าประตู
ใครมันบินอยู่
โอ้เอฟบีบอย
โอ้โอ้โนโอ้ไม้แบบนี้ไม่มีสิ่งดีหนีด้วย
โอ้
ไฟดับแล้ว
ไอ้บอยมาหากู
กูบอกเลยซ่อมไฟเคียอะไรเนี่ย บอกแล้วไม่เห็นเลยผมบอกแล้วเห็น
กูมองเห็น
บันไดอยู่ไหน โอ้ยไงเห็นไฟแล้วเห็นไฟแล้ว
กูจะฆ่ามึง
อย่าไม่เอาไม่เอาหยุดหยุดการทำเหมือนกัน
โอ้เอบีบอย หยอกหยอกหยอกไม่ทำอะไรมึงหรอก
กูจะได้เคโทสมา
โอ้ยเหี้ยมันจะตีกูไอ้สัตว์
หนีหนี
มึงจะเอาไหมล่ะ
runner runner runner
มึงจะเอาไหมล่ะมึงจะเอาไหมล่ะไอ้สัตว์
ตัวนี้ไปที่อยู่ไปดีกว่า
มึงจะเอากูไหมล่ะ
โอ้ my god เห็น
มึงจะเอากูไหมล่ะ
เห็นเบคอนแล้วยืนถือไม้ไปตบผู้หญิง
มึงเอากูไหมล่ะ มึงเอากูไหมล่ะไอ้สัตว์มึงมานี่ดิไอ้เหี้ยมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิไอ้เหี้ยตีกูด้วยมึงยังวิ่งไม่ได้
โอ้โคตรเถื่อนเลย เขากลับมาเพราะความเถื่อนกับปากที่แซ่บของเขา
มาดิไอ้สัตว์จบ โอ ซี แม่มึงอะ
toxic ว่ะ
เหี้ยแม่งกากไปเหี้ยอี easy run noob easy run noob
แนะนำมาให้แนะนำมาให้ตีคนอื่นเนี่ย
คือกูแนะนำว่าอย่าตีเบคอนตัวนั้น
มาดีเพื่อน
กูกูจะไปฆ่าไอ้เหี้ยนั้น กูกูกูจะกูจะทำการดับฝันมัน กูจะ
ใครมันยืนอยู่ข้างบนวะน่ะ ยืนสะเท่เป็นรูปปั้นเลย
กูจะทำ
ตีมันตีมัน มันยืนนิ่งเหรอ เฮ้ยมันยืนนิ่ง
มันตายไหม
มัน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 ตาย เบคอนมาความแค้น มันเดินไปตบใครกัน เอาแล้วเบคอนหวดแล้ว เบคอนหวดแล้วหวดใครเราหวดด้วยดีกว่า มานี่
เอ้ยเหี้ยแต่แต่กูแต่กูได้ทำการสังหารมันไปเรียบร้อยเอ้ยไอ้บอย
มาดิ อย่า
กูกูก็ได้ทำการสังหารใครไม่รู้ไป
เฮ้ยอีกแปดวิเท่านั้นทำไมคนหาเยอะจังเลย
คือมันมีคนนึงที่กูจะพาจัดการมันได้เว้ย
คนหาเยอะจังเลย
นั่น อุ้ยเหี้ยเอ้ยเงาเลยสัตว์เงาเลยเอา
หวังว่าคุณจะพักผ่อนในเวลากลางคืน
ผลเหี้ยอะไรมันตี
พักผ่อนมันตีกันเดือดเลย
เออมันกูเห็นคนนอนหลับอยู่ตรงนี้นะสงสัยเขาน่าจะหลับลึกเกินไป
น่าจะไม่ตื่นด้วย
ความงู
ยินดีต้อนรับสู่รังผึ้งน้ำตาล
หลังพึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยจะรอดไหม
เอ้ยจะรอดไหมวะ
เนี่ยไอ้เกมนี่แหละมันยากจัด
จะรอดไหมวะไอ้เหี้ย
กูหวังมันจริง
ตายตายแน่ๆตายแน่ๆ
ถ้าจะ เออกูว่าตายเหมือนกันวะ
ของกลมของวงกลมจะต้องการวงกลม
เฮ้ยแต่น้อยก็มีสองชีวิตว่ะ
อืม
โอ้โห เพื่อน
โอ้ย ก็ไป เฮ้ยมันง่ายอยู่มันง่ายอยู่แค่ค่อยๆจิ้มก็ได้ เฮ้ยได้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  yes easy easy
อ๋อเหี้ยทำไมกูยังไม่รอดวะ
easy ไดโนทำอะไรอยู่อะ
กูตายเหรอ
ทำอะไรอยู่อะ
ไอ้เหี้ยมัน
เมื่อกี้น้ำตาลเข้าไปเลย
เอ้ยกูรอด
เมื่อกี้น้ำตาลเข้าไปเลยอะ
กูรอดเย้
เย้ใครมันนอนอยู่นี่เนี่ย
นี่ คือว่าเอ่อกูได้รูปล่มเว้ยแล้วกูก็รอดไปกูอัจฉริยะ
โคตรเก่งเลยโคตรโหดโคตรอันตราย
เออมันมีคนนอนซ้อนกัน
เขาดูมีความสุขการนอนอะไรหัวพึ่งนี่ตาย
เอ้ยกูว่าไอ้ที่นี่มันจะหลับ
ตอนแรกก็จะไม่รอดแล้วดีได้ ได้ดาวตอนแรกสิ้นหวังเลย
แต่กูได้ลงกูสิ้นหวังกว่า
มัน
ไอ้เหี้ยไม่กูกูได้ลงกูสิ้นหวังกว่า
ทำไมไม่ได้วงกลมวะโอ้นี่เลยสิ้นหวังกว่าเดิม
ไอ้เหี้ยอันนี้สิ้นหวังใหญ่แล้วเลย บอย
กูไม่กล้าไป
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูจำนวนคนมันไม่พอ
กู กดมีแค่เนี้ย เฮ้ยมีผู้กล้านี่ผู้กล้า กูไม่กล้าไป เฮ้ย
ฮะเออ
เฮ้ยมันกระโดดไปอีกอันนึงได้เหรอ
มันมีคนนอนอยู่ล่างอ่ะ
เฮ้ยไปดิไปดิไปดิไปเออไป
เอ้ย
เอ้ยเกือบตกแม่ง อุ้ยมันยิงมา มาอืม
โอดแอดบิดบอย
แย่ละแย่ละหาดีใหญ่เลยหายไกลเลยอะไอเบไอเบคอนไปดิ
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากตาย
เฮ้ย pro player boy pro player boy
เออ เสียกูตก
เฮ้ยเขาบอกทางเราแล้ว
เสียกูตกตายแล้วเว้ย
เฮ้ย easy ไม่นะไม่ ไม่อย่ายิงคอย เออ เดท
ตาย
ใช้ชีวิตที่สองเอาไหม
ไม่ ไม่ใช่มึงต้องตายไปพร้อมกับกู
บัว งั้นต่ออีกตาแล้วกัน
เออ แต่คลิปมันจะยาวมากเลยนะ โคตรแอดบีทัว
ลองดู
ไอ้เหี้ยแต่กูอยากได้หนึ่งชีวิต
ว้าวเรืออัพแล้วจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
จบ
ถ้าถ้ามันยาวมากกว่านี้มันอาจจะลงไม่ได้
โอเค
จะไหนเดี๋ยวลงคลิปอยู่
โอเคบายบายอีอี
ไปเลย ไปละ